เปิดชีวิตโตโน่ ภาคิน ประกาศลาบวชทดแทนบุญคุณ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ลาบวชหลังได้ หกสิบแปด ล้าน เมินทุกดราม่า พร้อมตอบแทนคนไทย เปิดชีวิตโตโน่ ภาคิน ประกาศลาบวชทดแทนบุญคุณ หลังยอดบริจาคทะลุกว่า หกสิบแปด ล้าน โตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ขอบคุณทุกธารน้ำใจที่บริจาคร่วมโครงการ One Man and the River หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ประกาศลาบวชช่วงต้นปีหน้า หลังจากที่นักร้องและนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ว่ายน้ำข้ามโขง เพื่อระดมทุนซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ สนับสนุนสองโรงพยาบาลฝั่งไทยและฝั่งลาว ได้แก่ โรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน ซึ่งยอดบริจาคทะลุเกินเป้าที่ตั้งไว้ค่อนข้างมาก ล่าสุดโตโน่ได้โพสต์ขอบคุณทุกธารน้ำใจ และประกาศลาบวชช่วงต้นปีหน้า โดยระบุว่าการตัดสินใจนี้ขอมอบให้ทุกความรักที่พวกเรามีต่อกันระหว่างไทยลาวนะครับ ผมไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยาย หาคำไหนมาขอบคุณ หรือตอบแทนความรัก ความสามัคคี ความมีน้ำใจที่ทุกคนมาร่วมไม้ร่วมมือกัน เพื่อแม่น้ำโขงของเรา เพื่อคุณหมอ คุณพยาบาล จากโรงพยาบาลของทั้งสองฝั่งโขง ในครั้งนี้ อีกไม่กี่วันเราก็จะปิดรับบริจาคแล้วนะครับสำหรับ One Man and the River หนึ่งคนไหว้หลายคนให้ ยอดบริจาคที่ทุกคนช่วยกัน ลงมือทำมันเกินเป้าไปมาก ความดีงามของน้ำใจที่ทุกคนมีให้คนไทยคนลาวของทั้งสองฝั่งโขง ที่นครพนม บวกท่าแขกในครั้งนี้ ผมขอตอบแทนน้ำใจของทุกคน รวมถึงองค์พ่อพญาศรีสันตนคราช และพญานาคทุกองค์ ด้วยการบวชให้นะครับ ได้ปรึกษากับพระครูแล้ว ตั้งใจว่าจะบวชที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ตามความเชื่อ ตามหน้าที่ ตามประเพณี ของผู้ชายไทยอย่างผม ด้วยความเต็มใจของตัวกระผมเอง เป็นการตอบแทนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็จะไปฝั่งลาวด้วย แต่คงจะเป็นช่วงต้นปีหน้านะ เพราะต้องทำงานของปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือคอนเสิร์ตที่รับไว้แล้วให้เสร็จสิ้นก่อนรวมถึงการประชุมกับคุณหมอ คุณพยาบาลของทั้งสองฝั่งโขง เพื่อประโยชน์สูงสุดของพวกเราทุกคนที่จะได้รับในการซื้อเครื่องมือแพทย์ในครั้งนี้ด้วย